Covering an area of
ร้านหนังสืออยู่ในไห่ เตี้ยนทางตะวันตกเฉียงเหนือ
thousand square meters,
ของกรุงปักกิ่งแห่ง
the Dayu Bookstone is home to around fifteen thousand books.
นี้ มีพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตร มีหนังสือขายประมาณ ห้าหมื่น เล่ม
红色比较好。
พนักงานร้านหนังสือให้คำจำกัดความร้านนี้ว่าเป็นร้าน
Black The mailers of books related to the history and the establishment of the Communist Party of China.
แห่งหนังสือสี แดง เนื่องจากร้านมีหนังสือประวัติศาสตร์ และการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นหลัก นอกจากนี้ร้านยังมีพื้นที่อ่านหนังสือสำหรับเด็ก
想培养。
ลูกค้ากล่าวว่ามาร้านนี้เพื่อให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน และที่นี่มีหนังสือมากกว่าที่บ้าน รองผู้จัดการทั่วไปของ SinoMaps Press บอกว่า
We integrated a map in
ร้านนี้ยังมีเอกลักษณ์ด้วยการตกแต่งด้วยแผนที่ เพราะแผนที่เป็นภาษาสากล
created products like this.
ตอนนี้ธุรกิจร้านหนังสือเริ่มฟื้นตัวจากมาตรการต่างๆของภาครัฐ
Maps are a world language. We select products carefully with the hope that people can understand the story behind.
ในปีสองพันยี่สิบสองรัฐบาลปักกิ่งสนับสนุน
twenty twenty-two, the Beijing government offered financial support
ทางการเงินแก่ร้านหนังสือมากกว่า สามร้อย แห่งในเมือง โดยส่งเสริมให้เจ้าของร้าน หนังสือสร้างสรรค์ร้านเพื่อดึงดูด
hundred of the city's bookstores.
นักอ่าน
In addition to financial support,
ร้านหนังสือแต่ละแห่งจึง
some bookstores have formed their own survival
พยายามสร้างจุดขาย พนักงานร้านหนังสือที่โรงละคร Beijing People's Art บอกว่าทางร้านจัดทำตราประทับของร้านหนังสือสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบสะสม นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสือเกี่ยวกับละครร่วมสมัยและสินค้าของนักออกแบบด้วย ร้านหนังสือในเมืองต่างๆยังออกแบบร้านให้มีเอกลักษณ์เพื่อดึงดูดและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักอ่าน โดยปีที่ผ่านมารัฐบาลสนับสนุนร้านหนังสือด้วยงบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาท